ครับสวัสดีครับพี่โชคพลัดถิ่นครับวันนี้ นั่งคุยกัน ตอนประมาณสัก บ่าย จะบ่ายสองแล้ว อากาศมันก็ร้อนร้อนมากเลย ไม่ได้ไปไหนก็มาคุยกันเนี่ยแหละ คุยให้ พี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกคนได้รู้ ได้เห็นกันว่าบรรยากาศที่ บ้านผมเนี่ยเป็นยังไงแล้วบ้านเพื่อนพี่ๆ YouTube เป็นยังไงบ้างครับ พอดีร้อน เนี่ยเดี๋ยวมันคันหัวมากเลยว่าจะตัดเนี่ย เห็นบางๆไม่เท่าไหร่ยาวไม่เท่าไหร่จะตัดเลยไม่ใช่นะ ไอ้แถบ แถบเนี้ยแถบที่ร่างกายเราไม่ค่อยดีแถบเนี้ย มันจะคันมากเลย เราก็ถ้าตัดโล่ง โล่งมาก นี่ยังดีกว่าเก่านะตอน ได้คำแนะนำจากทางบ้านมาว่าให้ใช้ ไอ้ ลูกมะกรูดอะ มะกรูดบีๆแล้วก็ ทาที่หัวนะโอ้โหโล่งเลยหาย ตอนนี้ก็พูดง่ายๆ จะหายแล้ว ไม่ใช่คันแล้ว ถ้าไปซื้อพวกพวกน้ำยาพวกอะไรมัน พวกครีมไอ้สระผมอะไรจะแพงมากเลยก็เลยได้ ลูกมะกรูดนี่แหละ มันเทาความคันมาเนี่ยเหมือนมันเหมือน มันเหมือนอะไรเหมือนเหมือนกับรังแค ขึ้นที่หัวเราเนี่ยเต็มไปหมดเลย ก็เลย ต้องตัดอยู่เรื่อยเยอะเยอะเยอะทำไมถึง ไม่ใช่วันพระตัดทีตัดทีนะไม่ได้เป็นเพื่อนอะไรกับพระนะ เราเองเนี่ยมันคันถึงตัดบ่อยก็ได้ ไปแฟนเขา ซื้อนี่มาที่ปฏิเลียนตัดผมอะเป็นแบบนี้ นี่เป็นแบบนี้ ซื้อมา ไอ้นี่เขาโฆษณาไม่ใช่โฆษณานะเขาไม่ได้ให้เราเรา ที่ที่ได้ไอ้ตัวเนี้ยแหละ ก็ ถ้า ถ้าเราไปให้ช่างเขาตัดนะ เจ็ดสิบบาท แป๊บเดียวผมก็ได้แล้วถอยปลื้อปลื้อปลื้อคีเนต ใครก็ถ่ายได้ แพงต้องเจ็ดสิบบาท เห็น เห็นร่างกายอย่างเราเลยนะพิการนี่นะก็ต้องเท่ากันเท่าคนดีแหละ มันไม่เกี่ยวนะมันที่ที่หัวมันอยู่กับร่างกายที่อื่นเนี่ย เขาเก็บ เท่ากันเจ็ดสิบบาทเลย ก็เลยซื้อตัวเนี้ยแบตเตอรี่เนี่ยมาตัดเองดีกว่าถูกกว่า ตัดแป๊บเดียวพืช เสร็จแล้วสบายแล้ว ไม่ต้องเสียตังค์ด้วย แล้วของมันไม่ใช่ว่าตัดครั้งเดียวแล้วพังเลยเนี่ย โอ้ยใช้ได้นาน นี่ โอ้หลายเดือนแล้ว พูดง่ายๆว่า จะครึ่งปีเนี่ยซื้อมา ทุนไปเยอะก็เลยได้ตัวเนี้ยแหละ ก็มีว่าเย็นเนี่ยแหละ จะตัดเพราะ เพราะว่า ถ้าลองตัดบ่อยแล้วเราคนเรามันจะชินมันจะมีขึ้นมาระดับนี้ก็ ชักไม่ดีจะไม่ชอบคันเนี่ย แต่ไม่รู้ทุกคนจะเหมือนผมหรือเปล่านะแต่ผมมันเป็น หัวแล้วเนี่ยมันเป็นมูผมเหมือนพึกลังคงลังแคเลยเนี่ยเป็นหนักเลย ก็เลยตัดบ่อยรุ่นนั้นก็เลยตัดเหมือนชินเลย ชินชินมาเลยก็ประมาณสัก ยี่สิบกว่าวันก็ตัดแล้ว อย่างเงี้ย แต่เราถ้าเราลองมาให้ช่างตัดช่างตัดไม่ไหว ทีเจ็ดสิบสิบสิบบาทเดี๋ยวเสียได้เสียไม่ไหว ก็เลยให้แฟนแฟนก็ตัดเนี่ย เย็นเนี้ยจะวานเขา ตัดให้ ตัดเนี่ยหมดเลยแต่ ที่จะเว้นไว้ก็มีหนวดเข่าเนี่ยจะไม่ตัด ถ้าตัดหมดมันจะมองดูไงเนาะ โล้นมันเหมือนเหมือนหลวงพี่ เหมือนหลวงพี่เลยก็เลยหนวดเข้าจะไม่ตัดก็จะปล่อยไว้ มันก็ดีไปอย่างหนึ่ง ถ้าเรามี ถ้าเรามีที่ตัดเองมันก็ดีดีกว่าไปจ้างเขาจ้างไม่ไหว โอ้ยอากาศร้อน <laughs> ก็ อากาศก็เป็นอย่างเงี้ยบ้านเรานะมันเดี๋ยวมันจะร้อนเดี๋ยวมันจะฝนในหน้านี้มันอยู่บ้านหน้าฝนอยู่ไม่ใช่หน้า หน้าร้อนอากาศมันก็ ปวนแปรไปเรื่อย ปวนแปรเรื่อย เดี๋ยวตกเดี๋ยวไม่ตกอย่างเงี้ยแหละ มันไม่เหมือนกับสมัยก่อนแล้วถ้าสมัยก่อนนี่ ตอนเด็กๆนี่จำได้เลย หน้าหนาวก็หนาว ร้อนก็ร้อนฝนก็ฝนเดี๋ยวนี้ผิดแล้วหน้าหนาวก็เป็นมีฝน มันไม่เหมือนกับ แต่ก่อนนี้ เราก็ ยุค มา จะ พูดง่ายก็เขาเรียกยุคอะไรเก้าศูนย์ นั่นแหละ ประมาณนั้นแหละเราก็อยู่ประมาณนั้นแหละ แต่วันเนี้ยแต่เย็นเนี้ยเท่แน่ รับรองผมนุ่งเท่เลย แล้วจะแต่งหนวด แต่งหนวดเนี่ยนิดหน่อยสวยสวยเลย เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู คลิปหน้าแล้วกัน ว่า คลิปคลิปตัดผมจะจะ ไม่ได้ถ่ายจะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ ถ่ายเสร็จไปก่อนแล้วมาแต่งลงแต่งหน้านั่นเลย คือจะบอกถ่ายให้ให้เห็นอีกว่า เท่ขนาดไหน วันนี้ก็ขอ จบกับเพียงแค่นี้กันแล้วก็ ยังไงก็อย่าลืมนะ เหมือนเดิม ช่วยกัน ช่วยกันหน่อยช่วยคนพิการบ้างให้มีรายได้บ้าง ไปครบพันทำสักที กด ติดตามให้ด้วย ช่วยนะ เราจะมีรายได้มา ได้ เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียบ้าง ไม่ใช่ว่าให้ก็เลี้ยงอย่างเดียวก็ไม่ไหว ที่หวัง ที่มาเป็น ยูทูบเบอร์เนี่ยก็คือเราก็หวังในจุดนี้แหละจุดที่ ท่าน กดไลค์กดแชร์ ให้นี่แหละ ยังไงก็อย่าลืมนะกดติดตามให้เยอะนะแล้วกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย ครับอันนี้ก็ก็ ขอลาแต่เพียงคลิปนี้ก่อน เอาละครับ ลาก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ